ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Chain Master เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม BlockAde ทรี ดี อีกแล้วนะครับ part สองแล้วครับ วันนี้ก็เอามาเล่นให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะ
เธอบอกว่าเธอเป็นคุณครูเรามันต่างกัน
สนุกกันนะครับ กับ part แรกต้องขออภัยจริงๆครับ
ไม่ว่ามองยังไงก็ไม่มีวันจะเข้ากันได้แต่คืนแรกที่เจอที่เธอมาหากันเธอบอกว่าไม่เป็นไรแต่พกถุงยางมาเองเจมันบอก
ไม่ค่อยสบาย part แรกครับ ครับ เสียงดัง
F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก
แค่เมา ไมค์ผม เบาเองอะ
F I B F I B F I B ยังไม่เข้าใจอะไรคือ F I B เจมันบอก
เอา แล้ว โอ๊ย
F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก F I B F I B F I B
เออรู้เปล่าว่า ผมได้
F I B มันแปลว่า
นี่มาใหม่ด้วย
fuck
ได้มาชิ้นเดียวเอง
you bitch นึกย้อนมันไปแต่เรื่องเดิมๆก็มีแต่เรื่องของเธอที่ยังคงจำไม่เคยลืมเลือน
ได้ขวานมา
เป็นยังไงสบายดีไหมยังจำผมได้หรือเปล่าเรามันห่างชั้นกันมากใช่ไหมคุณครูช่วยตอบผมได้หรือเปล่า
ยิงเข้าไปกลแม่งไม่แรงเลย
ไม่เห็นเหมือนใน Facebook เลย
อืม ของ
ที่เธอบอกว่าเธอไม่เคย But this is me bitches แต่ฉันเป็นของฉันแบบนี้แล้ว
หลอน เนี่ย เล่นสไน
Can you love me bitches Why you mad at me just speaking the truth F I B you know it's all about you She says stay together even we walk away ไม่ว่าจะเริ่มยังไงสุดท้ายผมคงเป็นคนดี
อืม อย่างน้อยก็ได้หนึ่ง ตัว มีคนไทยนี่ว่าวี อาร์ Store
เรามันต่างกัน ไม่ว่ามองยังไงก็ไม่มีวันจะเข้ากันได้ แต่คืนแรกที่เจอที่เธอมาหากัน
มาต่อด้วย
เธอบอกก็ไม่เป็นไรแต่พกถุงยางมาเองเจมันบอก
อย่าไปทักเข้าไป
F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก F I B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  มันแปลว่า
ไม่แล้ว โอ้ย
fuck
ยอ
you
อ่อสุดท้ายแล้วฉันก็พลาดท่า
bitch
อะไรวะเนี่ย
ให้เธอจนได้แม่เสือสาวก็ใจของเธอมันดำแต่ว่าข้างในส่วนอื่นที่เหลือขาว
อะไร อะไร
<laughs> ก็ยอมรับ I love to fuck with you แต่กลับไปคิดถึงตอนนั้น F Y B Y I stuck with you คนอื่นเปรียบเธอเป็นนางฟ้ามาคบกับฉันแค่เรียกว่าฉันเลวแต่จริงๆ
เดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ย ไม่เป็น
ฉันว่าไม่ใช่เพราะเธอถนัดเรื่องใช้เอว เธอทำตัวเนียนขนาดนั้นได้ไงฉันถามทีจากสาวที่ดูเรียบร้อยแต่ไปอยู่บนเตียงแล้วเอวเธอเร็วกว่า
เห็นแวบๆเห็นแวบๆไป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 
สามจี ฉันว่าเธอดูวิกลไม่ใช่ฉันแค่คิดคนเดียว
ต่อครับ
แต่ว่าเลิกกันไปแล้วทำไมเป็นฉันที่ผิดคนเดียว
โอ้
Oh please ได้โปรดเธอ Miss Officer เพลงนี้คือเพลงที่ฉันนั้นเขียนเวลา
แม่นเอาซะเลยดิผมอะ
เธอเป็น
ไม่ใช่ด้วยครับ
ที่ฉันนั้นคิดถึงเธอ
คุณครู
ไม่ค่อยแม่น
เรามันต่างกัน
Bitch.
ดูกันเท่าไหร่
ไม่ว่ามองยังไงก็ไม่มีวันจะเข้ากันได้ แต่คืนแรกที่เจอที่เธอมาหากัน เธอบอกก็ไม่เป็นไรแต่พกถุงยางมาเองเจมันบอก
ว้าย ขุดออกไปไม่ได้เหรอวะ
F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก
เอา เอา
F I B F I B F I B ยังไม่เข้าใจอะไรคือ
ตัว ครับ
F I B เจมันบอก F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก F I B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  มันแปลว่า
แม่
fuck you bitch
เฮ้ยแป๊บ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  อืมอืม โหยแม่นไงจริงๆอ่ะ
มันต่างกัน ไม่ว่ามองยังไงก็ไม่มีวันจะเข้ากันได้
ขึ้นดีกว่าสายสไนสายส้มนะ
แต่คืนแรกที่เจอ ที่เธอมาหากัน เธอบอกก็ไม่เป็นไรถ้าพกถุงยางมาเองเจมันบอก F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก
ไอ โอ้ เก็บไปหนึ่งครับ
F I B F I B F I B
โอ้ โอ้ยไม่
F I B มันแปลว่า fuck
ตาย โดนซุ่ม
ยอ
you
อ่อสุดท้ายแล้วฉันก็พลาดท่าให้เธอจนได้แม่เสือสาวก็ใจของเธอมันดำแต่ว่าข้างในส่วนอื่นที่เหลือขาว
bitch
<laughs> ก็ยอมรับ I love to fuck with you แต่กลับไปคิดถึงตอนนั้น F Y B Y I stuck with you คนอื่นเปรียบเธอเป็นนางฟ้ามาคบกับฉันแค่เรียกว่าฉันเลวแต่จริงๆ
เออหงาย ยังตายเลย เออนะ อาร์ พีจี
ฉันว่าไม่ใช่เพราะเธอถนัดเรื่องใช้เอว เธอทำตัวเนียนขนาดนั้นได้ไงฉันถามทีจากสาวที่ดูเรียบร้อยแต่มาอยู่บนเตียงแล้วเอวเธอเร็วกว่าสามจีฉันว่าเธอดูวิกลไม่ใช่ฉันแค่คิดคนเดียว
สุนามิ พวกเลือดไม่ลด
แต่ว่าเลิกกันไปแล้วทำไมเป็นฉันที่ผิดคนเดียว Oh please ได้โปรดเธอ
ซุ่มไปดีกว่า
Miss Officer เพลงนี้คือเพลงที่ฉันนั้นเขียนเวลาที่ฉันนั้นคิดถึงเธอ
เธอบอกว่าเธอเป็นคุณครู เรามันต่างกัน
Bitch
ไอ้จุ๊บ
ไม่ว่ามองยังไงก็ไม่มีวันจะเข้ากันได้ แต่คืนแรกที่เจอ ที่เธอมาหากัน เธอบอกก็ไม่เป็นไรถ้าพกถุงยางมาเองเจมันบอก F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก
โอ้ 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 โอ้
F I B F I B F I B ยังไม่เข้าใจอะไรคือ F I B
เออ นั่นแมนสเลนเดอร์แมนมันอ่ะ
เจมันบอก F I B F I B F I B
คุณ หัวขาว
มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก F I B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  มันแปลว่า
สองก่อน
fuck
โอ้
you bitch
อ๋อตายแล้ว โอ้น่ะตายเฉยอะ โดนอะไรวะหรือแลกกัน สเลนเดอร์แมน
สามจีฉันว่าเธอดูวิกลไม่ใช่ฉันแค่คิดคนเดียวแต่ว่าเลิกกันไปแล้วทำไมเป็นฉันที่ผิดคนเดียว
โอ้ยยูซิ
Oh please ได้โปรดเธอ Miss Officer เพลงนี้คือเพลงที่ฉันนั้นเขียนเวลาที่ฉันนั้นคิดถึงเธอ
เรามันต่างกัน
Bitch
เชื่อ
ไม่ว่ามองยังไงก็ไม่มีวันจะเข้ากันได้ แต่คืนแรกที่เจอ ที่เธอมาหากัน เธอบอกก็ไม่เป็นไรถ้าพกถุงยางมาเองเจมันบอก
ไม่โหดเลยว่ะ
F I B F I B F I B
ฝีมื อ ไม่โหด
มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก F I B F I B F I B ยังไม่เข้าใจอะไรคือ
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ
F I B เจมันบอก F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก
เอ้ยไม่เห็นกูจริงเหรอ สเลนเดอร์สเลนเดอร์
F I B F I B F I B
แมน เก็บสี่ครับ
F I B มันแปลว่า fuck you bitch
ปั๊บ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  แม่เกมนี้ ลื่นดีจริงๆ ก็ถ้าอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็
บอกกูทีเจมันบอก F I B F I B F I B ยังไม่เข้าใจอะไรคือ
บอกได้นะครับ โพสต์โพสต์บอก ได้ บ๊ายบายเหรอ
F I B เจมันบอก F I B F I B F I B มันคืออะไรเจมันบอกกูทีเจมันบอก
บอกได้บอกได้ไม่เป็นไรครับ
F I B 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 มันแปลว่า
ถ้าอยาก เล่นด้วยกันก็ บอกได้ได้ หมดบอกได้หมดครับ
fuck you bitch
ขอ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
I B F I B F I B มันแปลว่า
ยิง แม่ง
fuck you bitch
เอออุ้ย อยู่ที่สี่แล้วห้าแล้ว จะขึ้นที่หนึ่ง เดี๋ยวว่าทางขึ้น โอ้ อยากได้ปืนใหม่ๆมั่งอ่ะมีไหม อยู่ไหนหมดวะ นี่ไงหลอยแม่ง Slender Man Slender Man อืมยิงแม่ง จบ อยู่ทีมไหนดี ต่อไป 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 ทีมเงินบ้างดีกว่า ไป อย่างนี้ไม่เคยเล่นเลย ตาม ตาม ตามเข้าไปครับ แยกคนละทาง เฮ้ย อุ้ย ไหนอยากลองเล่น ลูกซองครับ อุ้ย อาร์ พี จี เอ้า อย่างนี้ต้องเล่นซันไน จึ๊บ เฮ้ย แป๊บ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  อ่ะ มีซุ่มมา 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 ไง เก็บสอง อ้ว แต่ก็ไม่รอดคนที่สาม โอ้ย มันนำเราห้าตัวครับ อือ มันต้องมาทางนี้แน่นอน ตามตัวโหดไปครับ ตามคนโหดไป เฮ้ย Slender Man ไว้พวก อุ้ย อื้อ อย่าออกไปข้างนอกว่ะ อุ้ย ไง เกือบไปแล้ว อาร์ พี จี อ่า อ่า เออ เก็บสี่ เออ อุ้ย โอ้โห อาร์ พี จี ที่หนึ่งแม่งโหดจริง เออ บวกบวกหน่อยบวก แม่ปิวปิวปิวไป อาร์ พี จี จริงๆผมก็มีนะ อาร์ พี จี อ่ะ แต่ไม่รู้มันใช้ไง ระเบิดก็มี อยากลองไปทางอื่นมั่ง ระวังด้วย ตรงนี้แหละ ฐานทัพของมันแล้ว อุ้ย โปรมองวะ ว้าวว้าว ตาม Slender Man ไปดีกว่า จอข้างนอกเปล่าเนี่ย อ่า เสเลนแมน ช่วยด้วย ไม่มีไม่มีปลาไหม มีมีมี อ้อ ไปต่อไปต่อ โอ้ยอยากออกไปข้างนอกทำไง น่าไปทางนี้แหละ อืม เจออย่างนี้ พวกนรก นี่แหละ ออกออกได้แล้ว <laughs> แกล้งมัน ช่วยกันดิวางบาริเคดอุ้ย อือ อือ อืออือ โอ้ย เก็บโหดจริง <laughs> นะลูกซองโหดไหมล่ะ เดี๋ยวไปชิด โอ้ โอ้ สิบห้าตัวแล้วครับ อื้อหือยอด สายบู๊จริงครับ ไปแล้ว ไปทางเดิมดีกว่า ได้ตัวเยอะดี ใช่ทางเดิมปะวะ ไม่ใช่นะ อืม แฮะ แฮะ อุ้ย อื้อ สิบหกตัวแล้ว เฮ้ย แวบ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  ไปไหนละ แวบแวบ แวบแวบ ว้า ไปแล้วครับ ไปที่เดิมครับ ไปที่เดิม โอ้โห มันมา มันมาเยอะ มันมาเยอะจริงๆครับ โอ้ย สิบหกตายสิบหกแล้วครับเนี่ย ไปหลัง อืม โหย ตัวแม่งเยอะจริง อืม เฮ้ย ตามพวกไป พวกตาย พวกตายแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย โตวะเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไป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  บุกต่อ บุกต่อ อ้ออ้อ ชุบ รอ รอยิง รอ ออกมาแล้วยิงเลย ไม่ออกกูบุก มึงไม่ออกกูบุก ว้า สเลนแมน ช่วยหน่อยดิ เออ ช่วยหน่อย เออ เฮ้ย ไม่ช่วยดิ อุ้ย หงายเลย หงายเลย เฮ้ย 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 รอ รอครับ รอจัง รอจังหวะ โอ้ย ยี่สิบตัวแล้วครับ ยอดจริง สเลนแมน เออ ไปต่อ ไปต่อ อยากรู้จริง สเลนแมน มันคนไทยป่าวะเนี่ย เจ เอส เหรอ คนประเทศอะไรวะ อ่า เก็บเอง มึงไม่เก็บกูเก็บเอง มึงไม่เก็บกูเก็บเอง ยี่สิบเอ็ดตัวจัดไป เซเลนแมนแม่งที่หนึ่งนี่หว่า ว่าไม่โหดจัง อุ้ย บุกถึงฐานเลยใช่ไหม เจอกัน กลับมาทำไมวะ เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ อืม ไม่โดนไม่โดน เออ อุ้ยอุ้ย <coughs> ที่สามก็ยังดีฮะ ได้คนไทยมาเพียบเลยนี่หว่า คน ไทยตอบด้วย นายตอบด้วย ไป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  อืออือ เห็นหลบไปตัวหนึ่ง เนียนเหรอ คิดว่าเนียนสงสัยว่าคิดว่าเนียน อุ้ย <coughs> ติดใจลูกซอง ติดใจลูกซองติดใจลูกซองติดใจลูกซองติดใจติดใจลูกซอง อุ้ยเกือบโดน อาร์ พี จี ว้า ไปครับไปครับ อืม ตามไปตามไป <coughs> สเลนเดอร์แมนล่วงไปแล้วอุ้ย ที่สามก็ยังดีกลมั่งดีกว่า ลูกซองอะไรดีที่สุดละ ระยะประชิดด่านนี้มันเยอะ เชื่อผม หัว อาร์ พี จี ใคร ควันฟุ้งมาเลย อุ้ย เย็ดเค เย็ดเด้ แลกไป <coughs> ตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมว่าจะไปแคสเกม Minecraft ต่อนะ อันนี้เอากี่ part ดี สามพอแล้วมั้งสองสามพอแล้ว อ้อ อืมอืมพอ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 คลิปนี้ก็ ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม